สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านผ้าบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปันเขี้ยวหมูตัน3บารมีครูแรง รุ่นมหาอำนาจมหาบารมี หลวงพ่อวิชา ธนลาโภ หรือว่าหลวงรวย วัดเขาวงหนองม่วง จังหวัดลพบุรี คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ ใครที่จองไว้ก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกัน ถุงเขาจะเป็นถุงซีลทึบสีออกเงินๆนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์นี่ครับปริ้นมาเป็นแบบขาวดำ เป็นถุงซีลทึบ ไปลุ้นเลขโค้ดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแกะ จากถุงซีลมาให้ได้ชม3ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับที่แกะออกมา เขาเลี่ยมแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วการเลี่ยมน่ะก็คือเขาจะมีเลี่ยมแบบว่ากรอบออกสี ส้มสีทองอ่ะเขาจะมีอยู่9กรอบแบบนั้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแบบ เลี่ยมกรอบใสกันน้ำแบบนี้ แล้วก็จะมีใส่น้ำมันว่าน108ไว้ด้วยนะครับ เป็นน้ำมันว่าน108จากป่าลึก น้ำมันว่านน่ะจะปลุกเสกโดยหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้จะเป็นเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูตันเนี่ยเขาคัดออกมาจากจำนวน 2,000 กว่าเขี้ยวน่ะ ได้เขี้ยวหมูตันอยู่ที่ 229 เขี้ยว รุ่นนี้นะครับจัดสร้าง 229 เขี้ยว ที่เขี้ยวน่ะจะมีใส่คำว่ารวยย่อมาจากหลวงรวย หรือว่าหลวงพ่อวิชานะครับ แล้วก็จะมียันนะ ชักอุณารมแล้วก็มีเลขโค้ด เป็นเลขโค้ดอาราบิก แล้วก็เลี่ยม แบบนี้เลยนะครับ เขี้ยวหมูป่า เป็นเขี้ยวหมูป่าแล้วเป็นเขี้ยวตันนะครับ พูดถึงเขี้ยวตันหายาก ส่วนใหญ่จะเป็นเขี้ยวกลวงกัน ถ้าเขี้ยวกลวงส่วนใหญ่เขาก็จะไปอุดมวลสารต่างๆ เหมือนคราวที่แล้วที่นำมาเปิดเป็นของหลวงพ่อเมียนเนี่ยจะเป็นเขี้ยวกลวง ที่เขาอุดมวลสาร อันนี้จะเป็นเขี้ยวหมูตัน เขาจะตันหมดเลยนะครับเขี้ยวหมูตันน่ะตันตั้งแต่โคนเลย ก็จะเป็น ตันตั้งแต่โคนนะครับ ขนาดนี้แล้วแต่นะครับ สั้นยาวไม่เท่ากัน อันนี้จะใส่น้ำมันว่านไปด้วย เขี้ยวหมูตันนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่พรานป่านะเขาต้องมีนะสมัยก่อนนะเขี้ยวหมูป่าตันนะจะเกิดกับหมูป่าตัวผู้เป็นของทนสิทธิ์ถือว่าหายากและก็มีอานุภาพทางมหาอุดหยุดลูกปืนคงกระพันชาตรีและสามารถป้องกันภัยจากสัตว์ป่าได้สารพัดจึงเป็นที่ต้องการของพรานเป็นอย่างมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องราง ที่เป็นของทนสิทธิ์ ยังไม่ปลุกเสกก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับเขี้ยวหมูป่าตันน่ะ จะหาได้ยาก ของแท้นี่จะดูง่ายนะ มันจะไม่ค่อยสวยหรอกของแท้เนี่ย แล้วรุ่นนี้นะเขาปลุกเสกตั้งแต่ปี37มานะครับเรื่อยมาเลย เพราะว่าหลวงพ่อวิชาเนี่ยหรือว่าหลวงรวยเนี่ยท่านเก็บเอาไว้ตั้งแต่ปี37สมัยนั้นก็ปลุกเสกก็จะมีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเย็ดวัดหนองจอกประจวบ หลวงพ่อคูณวัดบ้านนาไร่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ แล้วก็มี เมื่อปี50เนี่ยจะเป็นสามเสือ กับใจเขาเรียกว่าเสือดำเสือมเหสวนเสือใบแล้วก็มีอีกหลายวาระนะครับถ้าใครได้ดูคลิปเปิดจองก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าปลุกเสกกี่วาระนะครับ มีเกจิอาจารย์ท่านไหนปลุกเสกบ้างนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ปลุกเสกเยอะมาก ถ้าไม่เก็บรุ่นนี้ก็ไม่รู้จะว่าจะเก็บรุ่นไหนนะครับสำหรับเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูป่าตัน เป็นของหายากของทนสิทธิ์ แล้วปลุกเสกตั้งแต่สมัยเกจิยุคเก่าๆนะครับ ถือว่า คุ้มค่ามากนะครับ ถ้าใครเคยไปเช่า ของเกจิท่านอื่นน่ะ แค่เขี้ยวเดียวน่ะ ประมาณ 2,000 บาทได้นะครับปลุกเสกแค่เกจิเดียวนะ อันนี้ปลุกเสกมาแบบหลายเกจิมากนะครับเปิดให้บูชาอยู่ที่เขี้ยวละ700 บาท ถ้าเอา3เขี้ยวคิด 2,000 บาท แต่มันจะอยู่ในถุงซีลทึบนะเราเลือกไม่ได้นะครับ ถ้าใครโชคดีเจอที่เขาเลี่ยมแบบสวยๆนะครับอันนั้นนะค่าเลี่ยมก็เป็นพันแล้วนะ ค่าเลี่ยมนี่แพงนะครับอย่างเงี้ยเลี่ยมแค่เลี่ยมใสเนี่ย200-300 บาทนะครับเฉพาะค่าเลี่ยมเนี่ย เลี่ยมกรอบเดี๋ยวนี้แพงนะครับ อันนี้เลี่ยมแล้วก็ใส่น้ำมันว่าน108ด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก2ตัวอย่างกัน เขี้ยวหมูป่าตันตัวอย่างที่2แบบนี้นะครับ เขาเลี่ยมแล้วก็ใส่น้ำมันว่าน ใส่ทุกเขี้ยว ของแท้นี่ไม่สวย อันนี้เป็นแบบเขี้ยวแบบธรรมชาติเลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่เขาจะนำมาเลี่ยมน่ะเขี้ยวมันจะแห้งและก็เหลืองมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเขี้ยวหนึ่ง ตัวอย่างที่3แบบนี้เลยนะครับเขี้ยวหมูป่าตัน ใส่น้ำมันว่าน108ไว้ด้วย รุ่นนี้ถือว่าน่าเก็บที่สุดแล้วนะครับแนะนำเลยนะครับถ้าใครยังไม่มีเก็บ เขี้ยวหมูป่าตันรุ่นนี้ควรที่จะเก็บ มันหาไม่ได้แล้วนะครับ หมดจากรุ่นนี้ก็ไม่รู้จะเอาจากที่ไหนมานะครับที่เป็นลักษณะเขี้ยวหมูป่าตันแล้วก็ปลุกเสกตั้งแต่ปี37มา หายาก ที่เหลือ ก็จะเป็นเขี้ยวหมูกรวงนะครับ เขี้ยวหมูตันมีแค่229เขี้ยว ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาเอาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ